บางครั้งถ้าเฮาปล่อยมันเลยเถิดแล้วมันสิเป็นปัญหา มาทะเลาะบ่ว่าเรื่องอิหยังกันแล้วแต่ ทะเลาะ และบางเทื่อพอเฮาเว้าขึ้นมาแน่ มึงหุบปากเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Mama Nu Story us วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หาที่แม่นึงอยากจะคุยเลย อยากจะคุย บอกต่อนอกจากอาจจะเป็นสาวไทยเฮานอกจากที่ ที่แต่งงาน แล้วก็ย้ายมาอยู่กับสามีฝรั่งที่ต่างประเทศ เฮาแต่งงานแล้วแต่งงานกับสามีฝรั่งแหละ และเฮาย้ายมาอยู่กับสามีฝรั่งที่ต่างประเทศ แล้ว สิ่งที่เราไม่ควรพูด กับ สามีฝรั่งของเฮาสิ่งที่เราไม่ควรพูด นอกจาก แม่นึงแม่นึง คิดมาเป็นสามข้อ บ่ควรจะเว้าบ่ควรจะแบบ บ่ควรจะพูดออกมาหรือบ่ควรจะแบบแสดงอาการออกมาให้ให้สามีของคุณเห็น อ่ะเป็นจังซี่เนาะ ข้อหนึ่ง อย่าเว้าว่าอย่าเว้าอย่าพูดกับสามีว่าเออฉันมาอยู่ที่นี่แล้วที่ต่างประเทศนี้แล้วฉันมีแต่คุณคนเดียว อย่าพูดออกมาจ้ะตรงนี้ แม่หนึ่งแม่หนึ่งบอกเลยว่า อย่าพูดออกมา ถึงในใจลึกๆในใจจะแบบรู้สึกแบบเอออยากจะบอกเขาให้รู้ว่าเออฉันมีแค่เธอนะเออประมาณว่าอย่าถิ่มฉันนะอย่า อย่าทำลายฉันนะหรือว่าอย่าอิหยังก็แล้วแต่ให้เก็บอยู่ในใจ บ่ต้องออกเว้าออกมาว่าบ่ต้องแสดงอาการออกมาว่าเออ อ่าฉันมีแค่เธอคนเดียวนะ เข้าใจบ่คะคือแม่นึงอยากให้อ่า อ่า ให้แสดงว่าเฮานี่เฮ้ยหญิงไทยเฮาหญิงไทยเฮานี่เก่งนะเก่งนะ เออ ฉันเก่งฉันพร้อมที่จะอ่าอยู่กับ คุณได้ณประเทศนี้ ได้แบบ สบาย ฉันฉันอ่าแบบมีความมั่นใจถึงในวันข้างหน้า อ่าฉันจะบ่มีเธอฉันก็อยู่ได้นะจ๊ะให้แสดงความเก่งของเฮาอะ power ของเฮาออกมาแสดงความเก่งความเก่งความมั่นใจของเฮาว่าเฮานี่เก่งนะ อยู่ได้ เออทั้งๆที่ในใจโอ้ยอย่าอย่าถิ่มฉันไปเด้ออย่าอีหยังเด้อฉันกลัวหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ให้แสดงออกมาถึงความมั่นใจ เออฝรั่งสามีของเฮาจะได้ จะได้เฮาจะได้บ่เบิ่งแบบเฮาเป็นคนโง่ หรือว่า เบิ่งเฮาเป็นแบบเออหลอก จะหลอกเฮาง่ายๆบ่ว่าจะในเรื่องอิหยังก็ให้แสดงความมั่นใจนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะแสดง <coughs> โอ๊ย แสดงให้แสดงความมั่นใจความเป็นตัวเฮาเองความความเก่งความกล้าของเฮาที่มีอยู่ แสดงให้เขาเห็น เนาะจ๊ะ ข้อสอง ก็คือ อย่าเว้าออกมาว่าแล้วแต่คุณ แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เธอ เข้าใจบ่จ๊ะ นั่นหมายนั่นแม่หนึ่ง อยากบอกว่า เฮาเป็นสามีภรรยากันแล้ว เฮาต้องมีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆอย่าประมาณว่าเออมาอยู่ต่างประเทศโดยเรื่องภาษาอะไรเอาให้แต่สามีจัดการให้แต่สามีจัดการไว้ใจ ถ้าเกิดว่าความไว้ใจถ้าเกิดว่าความไว้ใจนั้นที่เฮามีให้กับสามีของเฮา เฮาใช้เฮาใส่ผิดคนละจ้ะ เข้าใจเข้าใจบ่จ้ะใส่ผิดคนเด้ เฮาสิกลายเป็นคนที่ถูกหลอก นะจ๊ะนั่นก็คือว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมมีความคิดเห็นมีการแสดงความคิดเห็นมีอหย่างมีส่วนร่วมทุกเรื่องเราจะได้ตามสามีของเราท่าน พยายามทำความเข้าใจ พยายามแบบมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดอะ ให้ได้มากที่สุด อะ เออแต่ว่า ก็คือคือสิบอแบบอ่าว่าเออใครซื้อบ้านร่วมกับสามีนี่ไม่ให้ค่าเลยนะก็ อย่าเอาไปคิดร่วมกับต้นนั้นเด้อจ้ะเพราะว่า ถ้าเราจะซื้อบ้าน ร่วมกับสามีจ่ายกับสามี มันก็เป็นเรื่องของเฮา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเล่าไปถึงเลยมันก็เป็นเรื่องของเฮาแม่นบ่จ้ะ ถ้าเฮาอ่าสามีเฮาบ่รวย สามีเฮาบ่รวยบ่สามารถดูแลได้ถึงทุกเรื่องเฮาเป็นเมีย เฮาก็สิออกซอยสามีเฮาซื้อบ้านคนละครึ่งมันก็สิเป็นหยังไผสิให้ค่าบ่ให้ค่าก็อยู่ที่คุณคุณรู้ค่าของคุณเอง สามีคุณรู้ค่าของคุณอันนี้อย่าเอาไปร่วมอย่าเอาไปฟังตรงนี้เด้อจ้ะเออแม่นึงขอขอเนาะจ้ะเออเอา กลับมาในเรื่องของเฮาให้มีส่วนร่วมไอ้ให้มีส่วนร่วมให้มีส่วนร่วมในทุกๆเรื่องเฮาจะได้ทันสามีของเฮาเฮาจะได้รู้ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างซื้อของเข้าบ้านอย่างหยังเฮาก็ต้องมีส่วนร่วมจ้ะ แม่นบ่ ข้อสามที่แม่นงอยากจะบอกไว้ฝากไว้ก็คือ อย่าปล่อยให้มันเลยเถิด เลยเถิดในที่นี้หมายว่าหยังแม่หนึ่งหมายถึงทุกเรื่องเลยจ้ะหมายถึงทุกเรื่องเลย หมายถึงทุกเรื่องที่คุณที่คุณบ่บ่ชอบ อ่ะสมมุติว่า อ่าเขาเป็นจังซี่ในตอนที่ที่อยู่เมืองไทยเฮาเป็นจังซี่เป็นจังซี่เฮาอาจสิบ่ได้อยู่กันตลอด อ่าใน แต่ละมื้อเพราะว่าเนาะบางคนก็อ่าแบบไปเยี่ยมไปเยือนกันเนาะจังซี่ก็อยู่นำกันเล็กน้อยมันก็ เนาะคนมันอยู่มันอยู่นำกันหน่อยมันก็สิบ่เห็นขี้พื้นกันว่าเท่าไปมันสิบ่เห็นนิสัยที่แท้จริง แต่ถ้าเฮาได้มาอยู่เนี่ย มาอยู่ที่บ้านเขาแล้ว แต่งงานเป็นผัวเป็นเมียแบบ เฮาบ่ชอบแม่เอออย่างงี้ก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่านี่ตอนที่เราอยู่ตอนที่เราคบกันเธอไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นะเธอ เฮาก็ต้องบอกเขา ตักเตือนเขา ว่าเออมันไม่ใช่อย่างนี้นะเนี่ย เออ เออบ่ต้องไปเก็บว่าเอ้ยพอมาอยู่บ้านเขาเก็บ เก็บไว้เออบ่บ่บอกเขา บ่คุยเขา ว่าเออยังไงก็แล้วแต่พ่อเฮา แม่นางอยากบอกว่า พ่อเฮาบ่ทักท้วงบ่ตักเตือนบ่ติงเขาออกมาว่านี่ฉันบ่ชอบแล้วมันสิเลยเถิด เนาะจ้ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีหยังที่ที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็น มันคือบ่เป็นจัง แรกๆมันคือบ่เป็นจังซี่ เฮาต้องคุย แม่นึงบอกบอกขอย้ำว่าให้คุย ให้ติ้งให้ถ่วงมาณตอนนั้นเลยจ้ะจะได้รู้เออเขาบางครั้งเขาอาจสิแบบ ลืมตัวเขาเองไปเขาอาจจะเออแก้ไข แก้ไขหรือหรือคุยปรึกษากันและทำ และทำให้แบบให้มันมันมันมาอยู่ในระดับที่แบบว่ามันต้องเสมอกัน มันต้องรับฟังรับฟังซึ่งกันและกัน อ่านอกจากก็ ก็จะบ่เป็นเรื่องใหญ่ อ่ะฮะเก็บอยู่ในใจเฮาผู้เดียวนี่ปล่อยมันเลยเถิด คิดดูแล้วกันจะยิ่งไปอยู่บ้านเขาแต่ว่าเรื่องอิหยังกันแล้วแต่ ทะเลาะ และบางเทื่อพ่อเฮาเว้าขึ้นมาแน่ มึงหุบปากเลยนะ หุบปากเลยนะบ่ต้องมีความคิดเห็น บ่ต้องมาเว้าอิหยังเลย แต่กี้คือบ่เว้าซั่น ฉันก็เป็นของฉันจังซี่แหละ มีจ้ะ อืม คืออย่าแก้ไขณจุดณจุดที่มันเริ่มต้นที่เฮาเห็นแปลกหูแปลกตาไปก็แก้ไขถ้ามันแก้ไขบ่ได้เฮาก็ต้อง คิดมาถามเจ้าของและและล่ะจ้ะว่าเฮาสิเอาจั่งใดดีต่อไปกับชีวิต เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเพิ่งเริ่มต้นถ้าทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นมันสามารถแก้มันสามารถแก้ไขได้ง่าย แต่ถ้าเมื่อไรที่มันเลยเถิดมันบานปลาย แม่หนึ่งบอกได้คำเดียวว่ายากจ้ะ ยาก แต่ก็บ่ยากเกินที่คุณจะแก้ไข เนาะจ้ะเนาะแม่หนึ่งขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะก่อนอ่าแม่หนึ่งขอฝากไว้แค่นี้สำหรับมื้อนี้ตั้งใจให้มามานูน ยู เอ็น เด้อจ้ะหรือว่าแม่หนึ่งเนาะจ้ะแม่หนึ่งก็สิมาเล่าในในสิ่งที่แม่หนึ่งได้เห็นในสิ่งอ่าแม่หนึ่งได้ ได้เห็นได้รู้ จากประสบการณ์ ตัวแม่หนึ่งเองหรือจากประสบการณ์จากคนรอบข้างเองแม่หนึ่งก็อยากจะมาก็สิมาแชร์มาเล่าจังซี่ล่ะจ้ะให้ฟัง ให้ฟังเนาะจ้ะ เอออย่าลืมว่า อ่าฝรั่งมันก็คือคนคนไทยจ้ะมันมีรวยจน ชั่วดี เนาะจ้ะ ก็ ยังไงก็ วันนี้แม่นึงขอลาไปแค่นี้นะจ๊ะแล้วจึงอ่ายังไงมือมือใหม่ค่อยมาเจอกันนะจ้าสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ